สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องครับผม วันนี้ก็พาพี่พาน้องออกมาเลาะหาอยู่หากินหมายธรรมชาติครับ ช่วงหน้าฝนนะครับ พามาช่วงหน้าฝน แต่บ้านผมมันแล้งครับ น้ำในห้วยยังไม่มีครับนี่ครับ ผมมานั่งอยู่ในห้วยเลยนะครับ ก็พามาหมายธรรมชาติหมายห้วยครับผม มาหาอยู่หากินกันอีกวันนึงครับผม ช่วงนี้ฝนไม่ยอมตกจริง ๆ ครับ ตกก็ตกน้อยครับ ตกวันก็เว้นไป2 วัน3 วันกว่าจะตกให้ครับผม นี่ก็เริ่มครึ้มอีกแล้วครับ เพราะว่าพายุจะเข้า แต่ก็ตกไม่แรงครับ ตกแซะๆทั้งคืนเลย บางทีก็ตก ไม่ถึงชั่วโมงก็หายครับผม วันนี้ก็เลยต้องออกมาหาอยู่หากินแบบ แรงๆครับผม เหมือนหน้าแล้งเลย ไปครับผม เดี๋ยวไปหา หว่านแหดักไข่กันครับผม ไปครับ นี่ครับผม เป็นหมายห้วยหมายธรรมชาติครับ วันนี้เอาไข่มา1 ปากกับแห1 ผืนครับผม หรือว่าแห1 ปากกับไข่1 ผืนนะครับ ไข่ผมลงมาแล้วครับ วันนี้เอาไข่มาผืนหนึ่ง แล้วก็แหปากหนึ่ง ดักไม่หมดด้วยนะครับ เพราะที่มันแคบครับ ก่อนหน้านี้แอ่งนี้มันเหลือน้อยกว่านี้ครับ น้ำเหลือน้อยฝนมันตกมาก็ประมาณนี้นะครับผม ดูครับ ฝน ครึ้มทุกวันครับ ตกพอประมาณตกแซะๆมั่งอะไรมั่งครับ โอ้โหแรงสุดๆครับปีนี้ ครับ ดักไว้ผืนไข่ก็ดักไม่หมดครับ มากองไว้ อยู่ในกระสอบนี้ครับ ดักไข่ไว้ผืนหนึ่ง ก็จากหลักนี้ครับเลาะไปฝั่งโน้นเฉียงไปครับเฉียงไปโน้นครับผม แล้วก็แห่หนึ่งปากครับ ผมก็หว่านไว้ ได้หน่อยครับแห่ หว่านไว้เมื่อกี้หว่านแห่ไว้2-3 ที กะว่าไม่มีปลาครับผม พอหว่านไป2 ทีก็เห็นพอว่าพอมีตัวให้กินครับผมเป็นพวกปลาขยงครับ ปลาขยง เดี๋ยวไปดูปลาครับผม นี่ครับ วันนี้เอาแหเผามากับไข่1 ผืนครับผม พอได้อยู่ครับผม นี่ครับเหวี่ยงไป2 ทีครับได้ขยงมาหลายตัวอยู่ครับพอได้กับข้าวอยู่ครับผม แล้วก็ไข่1 ผืน ไม่รู้ว่าไข่จะติดหรือเปล่าครับ เพราะเพิ่งลงเมื่อกี้ครับลงเสร็จผมก็มาหว่านแหเลยครับหว่านไป2-3 ทีครับผม เดี๋ยวจะลองดูใหม่ครับผม เผื่อจะได้เพิ่มเติมครับผม ไปครับ ไม่รู้ว่าแรงอะไรครับผมที่บ้าน จังหวัดอื่นเขาท่วมกันจนหมดแล้วครับ เขาหาปักเบ็ดใส่เบ็ดกันได้กินหลายแล้วครับ บ้านผม <laughs> ปีนี้ยังไม่ได้ลงเบ็ดเลยครับ ทุกปีก็ช่วงนี้ก็น่าจะได้ใส่เบ็ดกับเขาแล้วครับแต่ปีนี้แรงมากครับ คาดว่าปีนี้สงสัยจะไม่ได้กินครับปลาเบ็ด คงจะไม่ได้ใส่เบ็ด คงจะแรงไปเรื่อยๆครับ แต่ก็ผมจะลองลุ้นอีกครับเผื่อได้กินอีกครับ ทำไงได้ครับผมฝนมันแรงก็ต้องหากินแบบ <laughs> แอ่งเก่าๆไปก่อนครับแอ่งเก่าๆหมายเดิมๆ ตำห้วยไปก่อนครับผม พอได้กับข้าวสักถ้วยอย่างนี้ครับผม เดี๋ยวลองมาดูครับผม หวานเมื่อกี้หวานไป2ทีครับก็พอได้อยู่นะครับ พอได้เก็บไปแกงสักถ้วยอย่างดีครับ แค่นี้ครับผม พอจิตตั้งละตัว2ตัวครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยๆครับ มีตัวหรือเปล่าครับตั้งนี้ครับ เริ่มคึ้มเรื่อยๆครับผม วันนี้จะแซะหรือว่าจะโจกหรือว่าไม่ตกไม่รู้ครับผมเริ่มคึ้มอีกแล้วครับ หลายตัวอยู่ครับ ปลาขยงน้อยครับผมปลาขยง หลายตัวครับหลายตัวครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะครับ เดี๋ยวหว่านรอบๆครับอาศัยไล่ปลาให้ไปติดไข่ด้วยครับผม ไล่ปลาให้มันไปติดไข่ด้วยครับ ปลาก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผมเพราะว่ามันเป็นไอ้ เขาหากันไปหมดแล้วช่วงหน้า น้ำยวบใหม่ๆเขาดึงน้ำเข้าอ้อยใหม่ๆครับก็หากันไปหมดแล้วครับ อาศัยว่ามาหาเก็บ เล็กๆน้อยๆไปกินครับผมกับข้าวกับปลาก็ยังดีครับได้เวลาก็ดีแล้วครับผม พอได้แกงสักถ้วยก็ยังดีครับ ปลาไข่มั่งปลาไข่ติดไข่มั่งปลาแห่มั่งก็ พอได้ถ้วยกันยังดีครับ หน้านี้มันหากินยากครับแถวบ้านผม ขนาดหน้าฝนแท้ๆครับผมอย่างกับหน้าแล้งเลย ไม่รู้ว่าแล้งอะไรนักหนาครับ พอจะได้หน่อยก็ล่วงแห่ไปครับตัวนึง ติดขยงเล็กขยงเล็กๆมันตัวครับผม เก็บไปเรื่อยครับ ดูครับมันหากินยากครับผมบ้านผม แถวบ้านหากินยากครับ นี่ปลาแห่ครับผมเดี๋ยวลองดูไข่บ้างครับผม ปลาไข่จะได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวมาดูครับ ตวงแล้วครับผมนี่ครับ มาแล้วครับตวงครับผม ตวงแล้วครับ ตัวสวยๆเลยครับ แกะยากครับ นี่ครับผมตัวสวยๆครับ นี่ครับผมตวงครับ หนึ่งตัวครับ พอมีครับพอติดครับ รอดไปเลยครับ นี่ครับ อีกตัวแล้ว ปลาก็ไม่ค่อยจะติด แกะก็หลุดมืออีกครับ ยิ่งหากินยากๆอยู่ ก็จ้องจะหลุดครับ โอ้ นี่ครับผม ตัวสวยเหมือนกันครับ นี่เป็นพวกปลาสร้อยครับผมเป็นปลาสร้อย โอ้อีกตัวแล้วครับ โอ้โหสองตัวเลยครับผมสองตัวเลย อ้วนๆเลยครับปลาอ้วนๆ ปลาเหมือนยังไม่ไข่ครับผม ยังมีไข่อยู่ ปลาจะวางไข่ก็ไม่ได้ครับผมน้ำไม่มา เอาเหมือนข้างหน้านี่ตัวนี่ตัวครับผม สามตัวแล้วครับ ปลาสร้อยทางนั้นเลยครับผม อย่างดีครับได้ ปลาแห่มั่งปลาไข่มั่งครับผม นี่ครับตัวที่สวยครับ นี่ครับผม โอ้นู่นอีกตัวครับ นี่ตัวครับ โอ้จุกนี้สองครับจุกนี้สองตัว นี่ครับผม นี่ครับตัวที่สวยครับ โอ้อีกตัวแล้วครับอีกตัวแล้ว โอ้พอได้เลยครับผม นี่ครับ โอ้อีกตัวครับอีกตัวแล้ว โอ้โหอีกตัวครับผม นี่ครับ จะแกะยากหน่อยครับ เพราะปลามันไข่ด้วยครับ อ้วนปลายังไม่วางไข่เลยครับ โอ้ขยงตัวครับผม แยงตัวเบลเลอร์เลยครับตัวใหญ่สายสวยเลยครับ โอ้เสียงฟ้าร้องครับ เสียงฟ้าร้อง ตกให้หรือเปล่าเนาะ กลัวจะมาแต่เมฆครับ มืดมันมืดบางทีไม่ตกหรอกครับเลยหมดลมพอฝนมาลมเริ่มเลยครับเริ่มพัด หายไปหมดครับโอ้โห จังหวัดอื่นเขาท่วมหมดแล้วครับ โอ้เสียดายครับผมไข่แตกเลยครับ รอยมันติดมันพันมันดิ้นไอ้ไข่แตกเลย เสียดาย แกะยากเลยครับ ติดแบบนี้ไข่ก็ขาดหมด ไข่เพิ่งซื้อมาปีเดียวไม่ถึงปีดีครับ เมื่อช่วงไอ้น้ำยวบใหม่ๆนะซื้อมาดัก ติดดีครับผมไข่ใหญ่ใหม่ นี่ครับ ไข่ติ้นเลยครับผมมันทิ่ม เงี้ยงมันทิ่มเอง มันดิ้นครับ หมดผืนแล้วครับผม เดี๋ยวไปดูผลงานครับ เก็บเสร็จแล้วครับผมไข่ วันนี้เอาแหมาผืนนึงแล้วก็ไข่ปากครับผม ก็พอได้กินอยู่ครับ พอได้สักเวลาหนึ่งครับผม ก็ได้พวกไอ้ปลาขยงแล้วก็ปลาสร้อยครับผม พอได้ไปแกงเวลาครับผม นี่ครับหากินแบบบ้านๆเราครับผม วิถีชีวิตแบบคนบ้านนอกครับ พอได้อยู่ได้กินก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับผม มันก็เป็นหมายธรรมชาติครับผมปลามันก็ช่วงนี้มันหาลำบาก ก็พอได้กินก็ถือว่า สุดยอดเลยครับผม ดีก็ซื้อกับข้าวหน่อยครับผม ครับพอได้แกงครับผม ครับคลิปนี้ก็ต้องขอลาพี่ลาน้องอีกเช่นเคยครับผม ก่อนจบก็ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับผม วันนี้สวัสดีครับ